สวัสดีครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง NCS Network วันนี้ผมจะนำสินค้าชิ้นไหนของ Belcom มาให้ท่านลูกค้ารับชมกันอีกตามเคยเชิญรับชมได้เลยครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้า Ethernet Media Converter Bandwidth ที่ หนึ่งพัน เมกะบิต โดยมีทั้งหมด สี่ รุ่นดังนี้ รุ่นที่ หนึ่ง ซี เอส เอ็ม แอล ซี ศูนย์สองศูนย์สอง เอ จี บี รุ่นที่ สอง ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองสองศูนย์ รุ่นที่ สาม ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ที รุ่นที่ สี่ ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง อาร์ ทั้ง สี่ รุ่นนี้สามารถส่งสัญญาณได้เต็มประสิทธิภาพแบบไร้รอยต่อและเป็นรุ่นยอดนิยมขายดีที่สุดในตอนนี้ ว้าว เราผลิตตรงตามมาตรฐานและการรับประกันในสินค้าของเราของดีอย่างนี้จะรอช้าอยู่ทำไมเชิญรับชมได้เลยครับผม ผมจะเริ่มที่ตัวแรกนะครับผมตัว รุ่น ซี เอส เอ็ม แอล ซี ศูนย์สองศูนย์สอง เอ จี บี นะครับผมนี่ครับรุ่นนี้นะครับผมนี่ครับ ทางบริษัทเราเขาจะแพ็คใส่กล่องดูเป็นมาตรฐานสวยงามเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับผมอันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านลูกค้านะครับผมมาเปิดภายในกล่องของตัวรุ่นนี้ให้ท่านลูกค้าดูนะครับผม ว่าภายในประกอบไปด้วยอะไรนะครับเชิญรับชมไปเลยครับผมครับต่อไปผมจะพาท่านลูกค้ามาดูภายในกล่องของตัวรุ่นมีเดียตัวรุ่น ซี เอส เอ็ม แอล ซี ศูนย์สองศูนย์สอง เอ จี บี นะครับผมครับผมว่าภายในกล่องเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับผมเชิญรับชมได้เลยครับผมนี่ครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ ภายในกล่องนะครับผม นี่นะครับผมเห็นไหมครับด้านในเขาจะมี เห็นไหมครับจะมีคู่มือที่แนบมาให้นะครับผมนี่ครับ นะครับคู่มือแล้วก็นี่ครับจะประกอบไปด้วยก็คือนี่ครับ media ตัวนี้นะครับผมจะเป็น media แล้วก็นี่ครับจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับผมเห็นไหมครับ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยทั้ง media แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับผม ตัวรุ่น ซี เอส เอ็ม แอล ซี ศูนย์สองศูนย์สอง เอ จี บี นะครับผมนี่ครับตัวรุ่นนี้รูปลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมนี่ครับตัว media รุ่นนี้นะครับผมและประหยัดไฟตัวนี้ทำมาจากโลหะอย่างดีและพ่นสีด้วยระบบ Electrostatic Powder Coating จึงทำให้มีความคงทนของวัสดุเพิ่มมากขึ้น เมื่อผ่านการพ่นสีชนิดนี้ไปแล้ว ไม่ว่าจะรอยขีดข่วน การดัดงอ การพับ และการกระแทกอย่างแรง สภาพสีก็ยังคงดูใหม่อยู่เสมอ และอายุการใช้งานที่ยาวนาน ไม่หลุดลอกง่ายครับผม ต่อไปผมจะเริ่มที่ด้านบนของตัวมีเดียนะครับผม ด้านบนของตัวมีเดียจะมีโลโก้เบลคอมอยู่อยู่ด้านบนนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ ต่อไปเป็นด้านข้างของตัวมีเดียนะครับผมนี่ครับด้านข้างทั้งสองข้างนะครับผมจะมีช่องระบายความร้อนนะครับผมช่วยให้ระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็ว และช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวมีเดียครับผม ครับต่อไปผมจะพาท่านลูกค้ามาดูด้านหน้านะครับผมด้านหน้าจะมีช่องเสียบหัวต่อ เอส เอฟ พี Module แอล ซี นะครับผมนี่ครับตรงที่ผมชี้นี่นะครับผมของพอร์ตอินเทอร์เน็ตนะครับผมรับส่งข้อมูล ที่ หนึ่งจุดสองห้า จี นะครับผมนี่ครับช่องนี้นะครับผม และตัวนี้นะครับผมคือสามารถรองรับ เอส เอฟ พี Module ได้ทั้งหมดกี่รุ่นกี่แบบนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีภาพ ขึ้นให้ท่านลูกค้าดูนะครับผม ครับนี่นะครับผมก็คือตัว เอส เอฟ พี Module นี่นะครับผมนี่ครับตัวนี้จะเป็นชนิด แอล ซี นะครับผม Single นี่ครับ เอส เอฟ พี Module แอล ซี Single นะครับผมตัวนี้จะเป็น เอส เอฟ พี Module นี่ครับเป็นหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ คือทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมก็คือทั้งสองรุ่นนี้นะครับผม เอามาเสียบกับ ช่องหัวต่อ เอส เอฟ พี Module นี่นะครับผมนี่ครับที่ผมเอามาตั้งโชว์นี่นะครับผมนี่ครับวิธีการเสียบก็คือว่าให้ท่านลูกค้า นำด้าน นี่นะครับด้านด้านนี้นะครับผมที่ผมชี้นี่ครับด้านนี้นะครับผมนำมาเสียบเข้ากับช่องหัวต่อ เอส เอฟ พี นี่นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะยกให้ท่านลูกค้าดู นี่ครับ แล้วก็ดันเข้าไปครับถ้ามันแน่นจะดังกึ๊บเลยนะครับผม เห็นไหมครับมันจะดังกึ๊บนี่ครับเห็นไหมครับ วิธีการเอาออกนะครับผมให้ท่านลูกค้าสังเกตตัวสลักนี่ครับ อยู่ด้านบนนี้นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนี่นะครับผมให้ท่านลูกค้า ดันสลักลงนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับผมให้ท่านลูกค้าก็ดึงออกได้เลยครับ เห็นไหมครับดึงออกง่ายมากครับนี่ครับวิธีการเอาออกแล้วก็วิธีการเสียบผมสาธิตให้ท่านลูกค้าดูแล้วนะครับครับต่อไปจะเป็นตัว เอส เอฟ พี ชนิด หัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ เอส เอฟ พี โมดูลชนิดหัว เจ สี่สิบห้า นี้นะครับผมก็คือใส่เหมือนกันครับ นี่ครับใส่ได้เหมือนกันครับรองรับได้ครับเห็นไหมครับแล้วก็ดันเข้าไปครับ นี่ครับเห็นไหมจะดังกึ๊บวิธีการเอาออกนะครับผมก็คือให้สังเกตตัวสลักนี่นะครับนี่ครับจะเป็นสีทองทองนี่นะครับผม ให้ลูกค้าดันลงไปครับ นี่ครับ นะมันจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับผมวิธีการเอาออกนะครับดันเสร็จแล้วก็ท่านลูกค้าก็ดึงออกครับ เห็นไหมครับดึงออกง่ายมากครับ เห็นไหมครับ และด้านบนเขาจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับผมก็คือเป็น ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับผมและด้านล่างของตัวช่องเสียบหัวต่อ เอส เอฟ พี Module นะครับผมจะมีสัญลักษณ์บอกว่าช่องนี้เป็นช่องไฟเบอร์ครับผม และถัดมาทางด้านซ้ายมือผมนะครับผมจะมีช่องเสียบหัวต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า ชนิดของพอร์ตอินเทอร์เน็ต รับส่งข้อมูล bandwidth ที่ สิบ หรือ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน เมกะบิตต่อนาทีสำหรับใช้งานกับสายแลน แคท ไฟ อี ขึ้นไปครับผม ตรงกลางด้านหน้ามีไฟแจ้งบอกสถานะทั้งหมด หก ดวง ผมจะเริ่มที่ดวงที่หนึ่ง ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า หนึ่งพัน สว่างขึ้นบอกสถานะว่ารับส่งข้อมูลที่ หนึ่งพัน เมกะบิต ดวงไฟที่สองที่เขียนข้อความว่า หนึ่งร้อย สว่างขึ้นบอกสถานะรับส่งข้อมูลที่ หนึ่งร้อย เมกะบิต แต่ถ้าดวงไฟไม่สว่างขึ้นบอกสถานะว่ารับส่งข้อมูลที่ สิบ เมกะบิต ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า เอฟ แอล ทับ เอ สว่างขึ้นบอกสถานะว่าพอร์ตไฟเบอร์กำลังใช้งานอยู่ แต่ถ้าดวงไฟกระพริบบอกสถานะว่าพอร์ตไฟเบอร์กำลังรับส่งข้อมูลอยู่ แต่ถ้าดวงไฟดับลง บอกสถานะว่าพอร์ตไฟเบอร์ไม่พร้อมใช้งาน ดวงไฟที่สี่ ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า พี แอล ทับ เอ สว่างขึ้นบอกสถานะว่า พอร์ตแลนกำลังใช้งานอยู่ แต่ถ้าดวงไฟกระพริบบอกสถานะว่ากำลังรับส่งข้อมูลอยู่ แต่ถ้าดวงไฟดับลง บอกสถานะว่าพอร์ตแลนไม่พร้อมใช้งาน ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า พี ดับเบิลยู อาร์ สว่างขึ้นบอกสถานะว่ามีไฟกระแสตรงต่อเข้า media แล้ว พร้อมใช้งาน ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า เอฟ ดี เอ็กซ์ สว่างขึ้นบอกสถานะว่ารับส่งข้อมูลเป็น Full Duplex Mode ถ้าดวงไฟดับลง บอกสถานะว่ากำลังรับส่งข้อมูลแบบ Half Duplex Mode ครับผม ต่อไปเป็นด้านหลังของตัว media นะครับผมจะมีช่องเสียบหัวต่ออะแดปเตอร์นะครับผมรองรับไฟฟ้ากระแสตรงที่แรงดัน ห้า โวลต์ และรองรับกระแสไฟฟ้าที่ ศูนย์จุดห้าห้า แอมป์ครับผม ครับต่อไปจะเป็นตัวที่สองนะครับผมตัวที่สองตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองสองศูนย์ นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับผมเขาก็แพ็คใส่กล่องดูเป็นมาตรฐานสวยงามมาให้ลูกค้าเห็นไหมครับนี่จะเป็นด้านหน้านะครับผม แล้วเป็นด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านลูกค้านะครับผมมาเปิดดูภายในกล่องของตัวรุ่นนี้นะครับผมว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมได้เลยครับผมครับต่อไปผมจะพาท่านลูกค้ามาดูภายในกล่องของตัวรุ่น ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองสองศูนย์ นะครับผมเชิญรับชมได้เลยครับนี่ครับผมจะเปิดท่านลูกค้าดูนะครับ นี่ครับด้านในเขาจะมี คู่มือที่แนบมาให้ด้วยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับนี่จะเป็นคู่มือนะครับผม นี่ครับแล้วก็จะมี media แล้วก็อะแดปเตอร์เห็นไหมครับด้านในเขาจะประกอบไปด้วย media อะแดปเตอร์แล้วก็คู่มือครับผม ตัวรุ่น ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองสองศูนย์ นี่นะครับผมรูปลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมและประหยัดไฟตัวนี้ทำมาจากโลหะอย่างดีและพ่นสีดำด้วยระบบ Electrostatic Powder Coating จึงทำให้มีความคงทนของวัสดุเพิ่มมากขึ้นเมื่อผ่านการพ่นสีชนิดนี้ไปแล้วไม่ว่าจะรอยขีดข่วนการดัดงอการพับการกระแทกอย่างแรงสภาพสีก็ยังคงดูใหม่อยู่เสมอและอายุการใช้งานที่ยาวนานไม่หลุดลอกง่ายครับผม ผมจะเริ่มที่ด้านบนนะครับผมนี่ครับด้านบนของตัว media นะครับผมจะมีโลโก้เบลคอม นี่ครับอยู่ด้านบนนี่นะครับผมเห็นไหมครับ และต่อไปจะเป็นด้านข้างทั้งสองข้างนะครับผมนี่ครับด้านข้างทั้งสองข้างตัว media ตัวนี้นะครับผมจะมีช่องระบายความร้อนนะครับผมช่วยให้ระบายความร้อนของตัว media ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมและช่วยยืดอายุการใช้งานของตัว media ครับผมด้านหน้ามีช่องเสียบหัวต่อหัว เอส ซี Connector เป็นหัวแบบหัวคู่ชนิดของพอร์ตอินเทอร์เน็ตรับส่งข้อมูลที่ หนึ่งจุดสองห้า จี ใช้ wavelength ที่ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นาโนเมตรเป็นแบบ single mode และส่งข้อมูลได้ไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตร และมีช่องเสียบหัวต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า Connector ชนิดของพอร์ตอินเทอร์เน็ตรับส่งข้อมูล bandwidth ที่ สิบ หรือ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน เมกะบิตต่อนาที ระยะทางไกลที่ หนึ่งร้อย เมตรสำหรับการใช้งานกับสายแลน แคท ไฟว์ อี ขึ้นไปครับผม ด้านบนของช่องเสียบหัวต่อมีสัญลักษณ์บอก ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ และด้านล่างมีสัญลักษณ์บอกว่าช่องนี้เป็นช่องเสียบหัวต่อของไฟเบอร์ครับผม ตรงกลางด้านหน้ามีไฟแจ้งบอกสถานะทั้งหมดหกดวง ผมจะเริ่มที่ดวงที่หนึ่งดวงไฟที่เขียนข้อความว่า หนึ่งพัน สว่างขึ้นบอกสถานะว่ารับส่งข้อมูลที่ หนึ่งพัน เมกะบิต ดวงไฟที่สองที่เขียนข้อความว่า หนึ่งร้อย สว่างขึ้นบอกสถานะรับส่งข้อมูลที่ หนึ่งร้อย เมกะบิต แต่ถ้าดวงไฟไม่สว่างขึ้นบอกสถานะว่ารับส่งข้อมูลที่ สิบ เมกะบิต ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า เอฟ แอล ทับ เอ สว่างขึ้นบอกสถานะว่าพอร์ตไฟเบอร์กำลังใช้งานอยู่ แต่ถ้าดวงไฟกระพริบบอกสถานะว่าพอร์ตไฟเบอร์กำลังรับส่งข้อมูลอยู่ แต่ถ้าดวงไฟดับลง บอกสถานะว่าพอร์ตไฟเบอร์ไม่พร้อมใช้งาน ดวงไฟที่สี่ ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า พี แอล ทับ เอ สว่างขึ้นบอกสถานะว่า พอร์ตแลนกำลังใช้งานอยู่ แต่ถ้าดวงไฟกระพริบบอกสถานะว่ากำลังรับส่งข้อมูลอยู่ แต่ถ้าดวงไฟดับลง บอกสถานะว่าพอร์ตแลนไม่พร้อมใช้งาน ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า พี ดับเบิลยู อาร์ สว่างขึ้นบอกสถานะว่ามีไฟกระแสตรงต่อเข้ามีเดียแล้ว พร้อมใช้งาน ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า เอฟ ดี เอ็กซ์ สว่างขึ้นบอกสถานะว่ารับส่งข้อมูลเป็น Full Duplex Mode ถ้าดวงไฟดับลง บอกสถานะว่ากำลังรับส่งข้อมูลแบบ Half Duplex Mode ครับผม ต่อไปเป็นด้านหลังของตัวมีเดียนะครับผมจะมีช่องเสียบหัวต่ออะแดปเตอร์นะครับผมรองรับไฟฟ้ากระแสตรงที่แรงดัน ห้า โวลต์ และรองรับกระแสไฟฟ้าที่ ศูนย์จุดห้าห้า แอมป์ครับผม ครับต่อไปจะเป็นรุ่น ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ที และรุ่น ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง อาร์ นะครับผมนี่ครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมคือบริษัทเราเขาก็แพ็คใส่กล่องดูเป็นมาตรฐานสวยงามเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับผมนี่เป็นด้านหน้า คือทั้งสองรุ่นนี้นะครับผม มันจะอยู่ในกล่องกล่องเดียวกันนะครับผมคือมันจะเป็นตัว T แล้วก็ตัว R นะครับผมคือ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมมีความจำเป็นต้องใช้ร่วมกันนะครับผมและก็ผลิตในโรงงานเดียวกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านลูกค้ามาดูภายในกล่องของตัวทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมว่าเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมได้เลยครับผมครับต่อไปจะเป็นรุ่น ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ที และก็รุ่น ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง อาร์ นะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาท่านลูกค้ามาดูภายในกล่องของทั้งสองรุ่นนี้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ครับ ด้านในเขาจะมีคู่มือที่แนบมาให้ด้วยนะครับผมนี่ครับคู่นี้เป็นคู่มือ แล้วก็อันนี้จะเป็น media นะครับผมนี่ครับ media อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์สองตัวนะครับผมก็คือและกล่องนี้เขาจะประกอบไปด้วยทั้งหมดสองตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ลูกค้าดูนะครับ ผมขออนุญาตยกอันนี้นะครับผม นี่ครับ ยกให้ลูกค้าดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับอันนี้จะเป็น media นะครับผม นี่ครับทั้งสองตัวนี้นะครับนะครับตัวที่หนึ่ง นี่นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับตัวที่สอง เห็นไหมครับและกล่องนี้จะมีสองตัวนะครับผมก็คือว่าสองสองสองตัวนี้ คือมันมีความจำเป็นต้องใช้ร่วมกันนะครับผมนี่ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นี่นะครับผมสองตัว เห็นไหมครับ นี่ครับสองตัวคือให้ทั้งสองชุดเลยนะครับผมนี่ครับ media อะแดปเตอร์ ของตัวรุ่น ซี ที จี ขีด เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ขีด T นะครับผมนะครับชุดนี้แล้วชุดนี้ก็จะเป็น ซี ที จี ขีด เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ขีด อาร์ นี่ครับเห็นไหมครับให้อย่างละชุดครับผมทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมรุ่น ซี ที จี ขีด เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ขีด T นะครับผมนี่ครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวรุ่น ซี ที จี ขีด เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ขีด อาร์ นะครับผมทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมเป็นเทคโนโลยีการรับส่งข้อมูลแบบ บี ดี นะครับผมโดยใช้ไฟเบอร์เส้นเดียวหรือชนิดหัวเดี่ยว ผมเริ่มที่ด้านบนนะครับผมของสองรุ่นนี้นะครับผมที่จะเหมือนกันก็คือว่าด้านบนจะมีโลโก้เบลคอมอยู่ด้านบนเลยนะครับผมเห็นไหมครับทั้งสองรุ่นนี้จะเหมือนกันนะครับผมต่อไปเป็นด้านข้างทั้งสองตัวนี้นะครับผมก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมจะมีช่องระบายความร้อนนะครับผมช่วยให้ตัว media ระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผมและก็ช่วยยืดอายุการใช้งานครับผม ทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมรุ่น ซี ที จี ขีด เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ขีด T นะครับผมนี่ครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวรุ่น ซี ที จี ขีด เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ขีด อาร์ นะครับผมทั้งสองรุ่นนี้นะครับผม ยังเป็นรูปลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมนี่ครับรูปลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมและประหยัดไฟตัวนี้ทำมาจากโลหะอย่างดีและพ่นสีดำด้วยระบบ Electrostatic Powder Coating จึงทำให้มีความคงทนของวัสดุเพิ่มมากขึ้นเมื่อผ่านการพ่นสีชนิดนี้ไปแล้วไม่ว่าจะรอยขีดข่วนการดัดงอการพับการกระแทกอย่างแรงสภาพสีก็ยังคงดูใหม่อยู่เสมอและอายุการใช้งานที่ยาวนานไม่หลุดลอกง่ายครับผม ด้านหน้ารุ่น ซี ที จี ขีด เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ขีด T ด้านหน้ามีช่องเสียบหัวต่อหัว เอส ซี Connector แบบ Simplex หรือหัวเดี่ยวชนิดของพอร์ต Ethernet รับส่งข้อมูลที่ หนึ่งจุดสองห้า จี ใช้ wavelength ที่ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ทับ หนึ่งห้าห้าศูนย์ นาโนเมตร เป็นแบบ single mode และส่งข้อมูลได้ไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตร มีช่องเสียบหัวต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า Connector ชนิดของพอร์ตอินเทอร์เน็ต รับส่งข้อมูล bandwidth ที่ สิบ หรือ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน เมกะบิตต่อนาที ระยะทางไกลที่ หนึ่งร้อย เมตร สำหรับการใช้งานสายแลน Cat ไฟว์ อี ขึ้นไปครับผม ด้านหน้าของตัวรุ่น ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง อาร์ มีช่องเสียบหัวต่อชนิด เอส ซี Connector แบบ Simplex หัวเดี่ยว ชนิดของพอร์ตอินเทอร์เน็ตรับส่งข้อมูลที่ หนึ่งจุดสองห้า จี ใช้ wavelength ที่ หนึ่งห้าห้าศูนย์ทับหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นาโนเมตร และมีช่องเสียบหัวต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า Connector ชนิดของพอร์ตอินเทอร์เน็ต รับส่งข้อมูล bandwidth ที่ สิบ หรือ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน เมกะบิตต่อนาที ระยะทางไกลที่ หนึ่งร้อย เมตร สำหรับการใช้งานกับสายแลน Cat ไฟว์ อี ขึ้นไปครับผม ตรงกลางด้านหน้ามีไฟแจ้งบอกสถานะทั้งหมด หก ดวง ผมจะเริ่มที่ดวงที่ หนึ่ง ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า หนึ่งพัน สว่างขึ้นบอกสถานะว่ารับส่งข้อมูลที่ หนึ่งพัน เมกะบิต ดวงไฟที่ สอง ที่เขียนข้อความว่า หนึ่งร้อย สว่างขึ้นบอกสถานะรับส่งข้อมูลที่ หนึ่งร้อย เมกะบิต แต่ถ้าดวงไฟไม่สว่างขึ้นบอกสถานะว่ารับส่งข้อมูลที่ สิบ เมกะบิต ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า เอฟ แอล ทับ เอ สว่างขึ้นบอกสถานะว่าพอร์ตไฟเบอร์กำลังใช้งานอยู่ แต่ถ้าดวงไฟกระพริบบอกสถานะว่าพอร์ตไฟเบอร์กำลังรับส่งข้อมูลอยู่ แต่ถ้าดวงไฟดับลง บอกสถานะว่าพอร์ตไฟเบอร์ไม่พร้อมใช้งาน ดวงไฟที่ สี่ ดวงไฟได้เขียนข้อความว่า พี แอล ทับ เอ สว่างขึ้นบอกสถานะว่าพอร์ตแลนกำลังใช้งานอยู่ แต่ถ้าดวงไฟกระพริบบอกสถานะว่ากำลังรับส่งข้อมูลอยู่ แต่ถ้าดวงไฟดับลง บอกสถานะว่าพอร์ตแลนไม่พร้อมใช้งาน ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า พี ดับเบิลยู อาร์ สว่างขึ้นบอกสถานะว่ามีไฟกระแสตรงต่อเข้า media แล้ว พร้อมใช้งาน ดวงไฟที่เขียนข้อความว่า เอฟ ดี เอ็กซ์ สว่างขึ้นบอกสถานะว่ารับส่งข้อมูลเป็น Full Duplex Mode ถ้าดวงไฟดับลง บอกสถานะว่ากำลังรับส่งข้อมูลแบบ Half Duplex Mode ครับผม ต่อไปเป็นด้านหลังของตัว media นะครับผมจะมีช่องเสียบหัวต่ออะแดปเตอร์นะครับผมรองรับไฟฟ้ากระแสตรงที่แรงดัน ห้า โวลต์ และรองรับกระแสไฟฟ้าที่ ศูนย์จุดห้าห้า แอมป์ครับผม และผมต้องขอย้ำกับท่านลูกค้าเลยนะครับผมว่าทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมรุ่น ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง ที ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวรุ่น ซี ที จี เอส ซี ศูนย์สองศูนย์สอง อาร์ นะครับผมนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมมีความจำเป็นต้องใช้ร่วมกัน และก็ผลิตในโรงงานเดียวกัน ถึงจะส่งสัญญาณได้เต็มประสิทธิภาพครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวผลิตภัณฑ์เบลคอม สินค้าดี สินค้ามีคุณภาพ สินค้าตรงตามมาตรฐาน ต้องเบลคอมเท่านั้นครับ สวัสดีครับ